ฝนตกต่อเนื่องพ่อค้าแม่ค้าและชาวลาวได้นำสินค้าของป่าที่เกิดขึ้นจากฝนตก สินค้าตามฤดูกาลและปลาแม่น้ำโขงหลากหลายชนิด ข้ามเข้ามาขายในตลาดจุดผ่อนปรนไทยลาว ส่งผลให้ตลาดจุดผ่อนปรนไทยและก็ลาว บ้านแปงจาน อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายคึกคักครับ มีประชาชนชาวหนองคาย ชาวลาวและประชาชนจากจังหวัดใกล้เคียง เข้ามาจับจ่ายซื้อหาสินค้ากันอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากสินค้ามีความสดและที่สำคัญครับราคาไม่แพง ในขณะที่ฝ่ายความมั่นคงได้บูรณาการเข้ามาดูแลความสงบเรียบร้อย สภาพบรรยากาศที่จุดผ่อนปรนทางการค้าไทยลาว บ้านเปงจาน หรือตลาดจุดผ่อนปรนไทยลาวบ้านเปงจาน หมู่ 8 ตำบลโพนแพง อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย คึกคักตั้งแต่เช้าครับ แม้จะมีฝนลงมาเป็นระยะระยะตลอดทั้งสัปดาห์พ่อค้าและก็แม่ค้าและประชาชนทั้งชาวไทยชาวลาวนำสินค้าเข้ามาขายแลกเปลี่ยนจับจ่ายซื้อหาสินค้าในตลาดเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะแม่ค้าพ่อค้าและชาวลาวนำสินค้าของป่าที่เกิดขึ้นจากฝนที่ตกและตามฤดูกาลทั้งเห็ดนานาชนิด หน่อไม้ หน่อหวาย ตั๊กแตนรวมไปถึงพืชพันธุ์ธรรมชาติ และปลาแม่น้ำโขงหลากหลายชนิดที่ช่วงนี้ชาวบ้านที่ประกอบอาชีพจับปลาในแม่น้ำโขงจับปลาตัวใหญ่ได้มากขึ้น มีทั้งปลาเก็ดและก็ปลาหนัง น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ 3-10 กิโลกรัม โดยเฉพาะปลาหนังที่จับได้ช่วงนี้จะเป็นปลาแค่และปลาคัง ถือเป็นปลาที่นำมาทำเป็นอาหารได้หลากหลายชนิดมีรสชาติอร่อยครับ เป็นที่นิยมรับประทานของผู้ที่นิยมรับประทานปลาเป็นอย่างมาก ประกอบกับราคาปลาแม่น้ำโขงในช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่มีราคาถูกเมื่อเทียบกับช่วงปกติครับ ราคาปลาหนังขนาดใหญ่เริ่มต้นที่ 200 บาทต่อกิโล ส่วนปลาเกล็ดขนาดใหญ่ก็จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 140 บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้น สินค้าประเภทเห็ดก็เช่นเดียวกันครับ เห็ดเผาะเริ่มต้นที่ 200 บาทต่อกิโล และเห็ดโคนขายจานละ 50 บาท สำหรับจุดผ่อนปรนทางการค้าไทยและก็ลาวบ้านเปงจาน หรือตลาดจุดผ่อนปรนไทยลาว บ้านเปงจาน หมู่ที่ 8 ตำบลโพแพง อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย อยู่ตรงข้ามบ้านทวย เมืองท่าพระบาท แขวงบริคำไซ สปป.ลาว ถือเป็นจุดผ่อนปรนเพียงแห่งเดียวครับ ที่เปิดให้มีการเข้าแล้วก็ออกค้าขายได้ตามปกติ หลังจากที่มีการปิดชั่วคราวในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยเริ่มเปิดตามปกติตั้งแต่วันที่ 27 เมษายน 2565 ที่ผ่านมา และเปิดอย่างเป็นทางการในเดือนสิงหาคม 2565 ที่ผ่านมาครับ ใน 1 สัปดาห์จะเปิด 3 วันครับ ก็คือทุกวันพุธ วันศุกร์ แล้วก็วันอาทิตย์ ที่คึกคักมากที่สุดก็คือในวันอาทิตย์ สินค้าจะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนที่ตลาดจุดผ่อนปรนแห่งนี้ คือสินค้าอุปโภค บริโภค ผลผลิตทางการเกษตร สมุนไพรและเครื่องจักสานเป็นต้น มีมูลค่าการนำเข้าสินค้าจากสปป.ลาว แล้วก็ไทยประมาณ 200,000 ถึง 250,000 บาทต่อเดือน และมีมูลค่าส่งออกจากไทยไปลาวอยู่ประมาณ 400,000 ถึง 500,000 บาทต่อเดือน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสถานีหนองคาย